สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันถึงอาการปวดตึงที่คอบ่าไหล่นะครับ ซึ่งมักจะพบกับผู้ที่นั่งทำงานในอิริยาบถเดิมนานๆครับ โดยเฉพาะกับผู้ที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างเช่นการจับเมาส์แล้วก็ขยับไปขยับมาสั้นๆ ในขณะที่ทั้งตัวบ่าไหล่อยู่นิ่งนะครับ ซึ่งก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่เกร็งแข็งขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยอาการปวดครับ อาการเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเราก็เรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรมครับ ในทางการแพทย์แผนจีน อาการแบบออฟฟิศซินโดรมนี้เกิดจากการที่ร่างกายอยู่นิ่งในอิริยาบถเดิมนานๆ ทำให้การไหลเวียนของเลือดลมไม่ดี จนเกิดอาการติดขัดครับ ก็จะทำให้เกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วก็อาการปวดตามมาครับ ถ้าเป็นไม่มากนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่อาการปวดเมื่อยเล็กน้อยครับ แต่ถ้าเบื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆ ไม่แก้ไข ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอาการปวดเรื้อรังได้ครับ แล้วก็อาจจะลามไปถึงปวดศีรษะได้ด้วย แล้วก็ถ้ายังไม่รักษานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเกิดอาการความเสื่อมต่างๆ เช่นความเสื่อมของข้อ แล้วก็เกิดอาการปวดกระดูกกล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นอย่างถาวรได้ครับ การแก้ไขก็ทำได้โดยการทำให้เลือดแล้วก็ลมเคลื่อนที่ได้โดยสะดวกครับ ก็อาจจะโดยการขยับตัว การนวด การประคบร้อน รวมทั้งการฝังเข็ม นอกจากนี้ยังสามารถจะใช้ตำรับยาสมุนไพรที่ช่วยลดการติดขัดของลม เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการปวด อย่างเช่นตำรับยาสมุนไพรเทียงมั้วอี้ครับ ในตำรับเทียงมั้วอี้มีสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรหลักนะครับ อยู่ 5 ชนิดก็คือ เทียงมัว เกียงอัว ตกอัว โตตง แล้วก็ งูฉิกครับ สมุนไพรหลักตัวแรกก็คือเทียนมัวครับ ซึ่งก็เป็นชื่อของตำรับนี้เลยนะครับ เทียนมัวนี้จัดเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากทีเดียว ราคาค่อนข้างสูงเลยครับ ในตำรายาสมุนไพรจีนจัดว่าเทียนมัวมีรสหวาน แล้วก็สุขุมครับ ไม่ร้อนไม่เย็น มีสรรพคุณสลายลมร้าย ระงับเกร็ง สงบตับ แล้วก็ระงับหยางครับ ซึ่งในทางแผนจีนแล้ว เมื่อเกิดอาการลมกำเริบ โดยเฉพาะลมร้ายกำเริบ ก็จะเกิดอาการปวดครับ เช่นปวดศีรษะก็เกิดจากลมร้ายเข้าไปในบริเวณศีรษะครับ นอกจากนี้ก็ยังใช้ในการแก้เกร็ง แล้วก็ระงับอาการลมชักครับ เทียนมั้วยังมีคุณสมบัติในการบำรุงระบบประสาทครับ แก้เหน็บชาได้ด้วยครับ ท่านที่ปวดศีรษะบ่อยๆนะครับ ลองใช้เทียนมั้วฝานเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ เอาไปต้มเป็นน้ำแกงรับประทานเป็นประจำได้ ก็จะช่วยลดอาการปวดศีรษะลงได้ครับ สมุนไพรถัดไปก็คือเกียงอั่วแล้วก็ตกอั่วครับ สองชนิดนี้เนี่ยมักจะมาเป็นคู่กันครับ ทำหน้าที่แก้ปวดเช่นกัน แล้วก็ขับลมเช่นกันครับ แต่ว่าตัวเขาจะมีคุณสมบัติในการขับกระจายก็คือสลายให้ลมที่มันเข้าไปข้างค้าง กระจายออกไปหายไปครับ และสลายความชื้นแล้วก็การอุดกั้นครับ แก้ปวดปวดหัวโดยเฉพาะปวดที่บ่าไหล่หรือช่วงบนของร่างกายครับ เกียงอัวและตกอัวเราจะพบกันในยาแก้หวัดด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่แก้ปวดหัว แก้ปวดตึง รวมทั้งขับกระจายสลายลมร้ายที่เข้ามาในร่างกายด้วยครับ สมุนไพรถัดไปก็คือโตตงครับ ซึ่งเป็นเปลือกไม้ชนิดหนึ่ง เจ้าโตตงเนี่ยเวลาจะใช้จะต้องหั่นให้เป็นรอยบากอย่างนี้แหละครับ โดยที่ยังไม่ขาด เมื่อหั่นแล้วก็จะทำให้เกิดยางไม้ออกมาเช่นนี้ครับ ซึ่งเจ้ายางไม้ในโตตงนี่แหละครับ เป็นตัวที่มีสารออกฤทธิ์อยู่มากทีเดียวครับ โตตงเป็นสมุนไพรแก้ปวดครับ บำรุงตับ บำรุงไต แล้วก็บำรุงกระดูกกล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นครับ สมุนไพรหลักตัวสุดท้ายนะครับ ก็คืองูฉีกครับ ตัวนี้ครับ งูฉีกนี้ก็จะพบกันเป็นประจำในตำรับแก้ปวดกล้ามเนื้อปวดข้อครับ ก็มีคุณสมบัติในการบำรุงตับไต สลายการอุดกั้น บำรุงกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นครับ ส่วนสมุนไพรที่เหลือนะครับ ก็เช่นหุงปีไห่นะครับ ก็ทำหน้าที่ขับความชื้น หูจี้ก็ทำหน้าที่ขับความเย็นแล้วก็ความชื้นเช่นกันครับ ตังกุยทำหน้าที่บำรุงเลือดครับ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ส่วนสมุนไพรอีก2ชนิดที่เหลือนะครับ ก็คือตีอึ้งทำหน้าที่เสริมหยินแล้วก็เสริมสารน้ำครับ ส่วนเฮียงเซียม มีหน้าที่สลายก้อนแล้วก็ลดบวมครับตำรับนี้มีการทำเป็นยาลูกกลอนเม็ดเล็กๆรับประทานง่ายครับ มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยแก้กระษัยคลายเส้นทำให้การหมุนเวียนของเลือดและก็ลมดีขึ้นครับ คลายการปวดเมื่อยบริเวณคอบ่าไหล่ได้อย่างดีเลยครับ สามารถใช้กับคนทำงานในเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือผู้สูงอายุที่มีอาการปวดโน่นปวดนี่อยู่เป็นประจำได้ครับ ในเรื่องออฟฟิศซินโดรมนี้นะครับ นอกจากจะแก้ไขกันโดยวิธีต่างๆที่ผมกล่าวไปแล้ว หรือการรับประทานยาสมุนไพรนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือป้องกันอย่าให้เกิดครับ โดยการขยับตัวอยู่เป็นระยะ ลุกขึ้นเดินบ้าง แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ให้ข้อได้เคลื่อนไหว ให้กล้ามเนื้อได้เคลื่อนไหวอยู่เป็นประจำครับ ก็จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ครับ